สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับ ขอให้วันนี้นะครับสำหรับชีวิตทุกคนนะครับ เป็นไปตามชื่อวันนะคือมีความสุขนะครับ พยายามกันให้ดีให้ได้ที่สุดแต่วันนี้นะครับมีคนที่มีความสุขเนี่ยสูงมาก หลายคน นั่นก็คือพวกสสในพรรครัฐบาล ผมเห็นสภาเมื่อวานแล้วเนี่ย นะครับ คนที่น่าจะสบายที่สุดเนี่ยก็คือพวกสสพรรคพลังประชารัฐ กับพวกรัฐมนตรีในครม.เพราะอะไร เพราะไม่ไปทำตามหน้าที่เลย แม่ ผมอยากมีงานอย่างคนพวกนี้จริงๆเลย ได้ค่าจ้าง ได้ค่าจ้างได้ค่าเงินเดือน เพื่อให้ไม่ต้องไปทำงาน ในวาระที่สำคัญของประเทศชาติด้วยนะครับ เห็นเก้าอี้กันมาเมื่อวานน่ะในสภา ว่างพอๆกับ เก้าอี้ร้านอาหารทั่วประเทศชาติเลยที่รัฐบาลนี้ดันตัดสินใจปิดอ่ะสสพวกนี้เขาไม่รู้เหรอครับว่า เราจ้างเขาไปทำงานน่ะ รัฐมนตรีพวกนี้ไม่รู้เหรอ ว่าเราจ้างเขาไปทำงาน อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ย นะครับ ได้อยากเห็นอยากดูอยากฟัง ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย รัฐบาลจะ อธิบาย หรือแก้ตัวยังไง กับสิ่งที่ประชาชนเนี่ยเห็นกับตา นะครับเรื่องโกง เรื่องไม่ สมานฉันท์ เรื่องไม่สงบ นะครับเรื่องโกงนะครับ เรื่องใช้อำนาจ เรื่องพี่น้องชาวไทยไม่มีกินกันแล้วอะ แต่สสพวกนี้อยู่ไหนกันหมดครับในเก้าอี้สภาเมื่อวานเนี่ยผม ดูทีวีเข้าไปนะผม สมเพช สมเพชกับเงินภาษีพวกเราที่ต้องไปจ่าย เงินเดือนคนพวกนี้เพื่อให้ไม่ไปทำงานนะคุณลองดูสินะถ้าคุณทำงานบริษัทไหนก็ได้เนี่ย แล้วคุณบอกว่าไม่ไปอ่ะ เจ้านายเรียกประชุมใหญ่นะเจ้านายเรียกประชุมใหญ่สำคัญสำหรับบริษัท ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปอ่ะ มันตบหน้าประชาชนกันขนาดไหนเนี่ย หน้าคุณไม่แสบกันเหรอครับไม่เจ็บกันเหรอตอนนี้ จากการที่ผู้แทนราษฎรของพวกคุณเนี่ยเขาตบหน้าพวกเราขนาดนี้ว่ากูไม่สนใจระบบประชาธิปไตยเลย กูไม่สนใจกฎเกณฑ์ของในสภาเลยกูไม่สนใจอะไรเลยแต่สำคัญที่สุดคืออะไรกูไม่สนใจพวกมึงเลย แล้วไม่ต้องมาแอบแฝงกันเลยนะ เขาโชว์วิธีที่เขาไม่สนใจประชาชนยังไงก็คือกูไม่ไปทำงาน กูไม่ไปทำงาน เราหักเงินเดือนเขาได้ไหมเนี่ยถามจริงๆอ่ะ เพราะเวลาผมไม่ไปทำงานเนี่ยนะนายก็หักเงินเดือนผมนะ หรือไม่ไปทำงานบ่อยๆอย่างเงี้ยเขาไล่ออกนะ แต่พวกนี้นั่งสบาย แต่ไม่ได้นั่งในสภานะ นั่งสบายที่บ้านนั่งสบายในรถเบนซ์ของตัวเอง นั่งสบายกับอีหนูมั้ง ไม่รู้เลย มันทุเรศอ่ะ คืออย่างน้อยเนี่ยแสดงละครก็แสดงละครกันให้จบได้ไหม ว่าอย่างน้อยคุณยังมีจิตใจให้กับประชาชนมากว่าคุณจะทำตามหน้าที่คุณน่ะ รัฐมนตรีเองนะเมื่อวานมองขึ้นไปข้างบน เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ นะ นี่รัฐมนตรีนี่คือพวกหัวหน้าของกระทรวงเลยนะ ไม่สนใจไม่อธิบาย ปล่อยให้ลูกน้องออกไปอธิบายกัน มันก็ให้ส่อสองเห็นสองอย่างนะหนึ่ง เขาไม่สนใจเลยกับสอง ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขารู้ว่าเขาผิด ผิด ผิดซะจน กูไม่อธิบายอะไรสักอย่างเลยดีกว่าเพราะอธิบายอะไรไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไร เพราะคนไทยก็ยังเฉื่อยยังชายยังด่ายังทะเลาะกันอยู่ดี งั้น ถ้าคนไทยยังทะเลาะกันนะได้อยู่ดีเนี่ยยังเรียกกันว่าสลิมควาย นะ เอาสถาบันข้างบนลงมาอ้างได้ตลอดเวลาเพื่อให้คนไทยแตกแยกกันเนี่ยรัฐบาลบอกว่าเห็นไหมฉันว่าต้องทำอะไร เพราะไม่จำเป็นเพราะคนไทยเองเนี่ยเฉื่อยชา ฉันจะเลวยังไงก็ได้เนี่ย ฉันก็อยู่ได้ <laughs> ว้าว ไม่น่าเชื่อนะ ประเทศไทย มาถึงวันนี้ จะมีการปฏิวัติกันในสภาไหม มีข่าวใหญ่คุณธรรมนัสพรหมเผ่า มีข่าวออกมาว่าอาจจะเป็นงูเห่าให้กับประยุทธ์ ผมขอพูดกับท่านธรรมนัสตรงนี้เลยนะครับ ถ้าท่านธรรมนัส อยากล้างแป้งออกจากตัวนะ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าท่านทำอันนี้ให้กับประเทศชาติได้นะ ไม่ใช่ทุกคนจะให้อภัยเรื่องที่ท่านทำได้ในอดีตนะ แต่เมื่อศาลที่ออสเตรเลียเขาให้อภัยท่านไปแล้วนะ ผมว่าเรื่องนี้ ถ้าทำได้จริงนะ คนให้อภัยท่าน เป็นสิบสิบล้านคนเลย นะ แป้งที่ติดตัวอยู่ก็จะล้างออกได้เลย ก็ไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่านะ แต่มันก็แน่ใจอะนะว่ามันเป็นสัญญาณแล้วให้ประยุทธ์ว่า คุณอย่านึกว่าอำนาจคุณเนี่ยมัน เบ็ดเสร็จเด็ดขาดขนาดนั้น เพราะก็มีการ คิดกันในสภาว่าต้องหาวิธีเอาคุณลงแล้ว ก็ไม่รู้ทำไมประยุทธ์มันแข็งคุณคุณประยุทธ์แข็งแรงจัง แหม เขาพูดเลยนะ ผมเป็นแบบมนุษย์เงินเดือนโอ้โหเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ มีความหมายกับมีค่ามากที่สุดเลย ก็ลองดูนะครับ ว่าวันเสาร์ที่จอเป็นยังไง ก็โอเค คนไทยนะครับ ถ้ายังไม่รู้อีกนะ ประเทศไทยเนี่ยไม่มี ละครสัตว์ของประเทศชาตินะ เพราะไม่จำเป็นต้องมี เพราะละครสัตว์แห่งประเทศชาติเนี่ย มันอยู่ในสภานั่นเองแหละ แย่สวัสดีครับทุกคน